ได้ว่าค่ะ
ปู่ภูมิมันเป็นเมาหรือเปล่าเนาะ
ได้ว่าค่ะคือ
ได้ซิมของนอก
พ่อปางนั่งละว่าค่ะ
บ่จ้าปานใดติพ่อ
พ่อถึงว่าค่ะ
พ่อถึง
เออข้อซึม
พ่อเปิดกุญแจได้รู้ได้ว่าค่ะ
ครับผม
งวดนี้คือเอาเบอร์ไรก็หามา เปิดกู้ให้ลูกให้ร้านเจ้าชายบ่ได้กินได้
อย่าเปิด
ของนอกบ่ได้กินของนอกได้
อย่าจับผิดดอกก็จะปู
มันบ่ผิดหรอก เอามาเปิดเอามาเปิดปูผู้คือเปิดมือนี่แหละว่าคือท้อเปิดกู้มือนี่แหละอีมันกองกอง
จ้าอันนี้ว่างมา
ใช้
จ้าปู
บ้างมาจำเขารู้ มาจำบ่ได้ละ
มาจำย่างนี้จ้ะปู
มาจำมือแรกบ่
จ้า
มาจำตลอดไปว่าหอว่าคือ16เนาะ
ตลอดจ้ะปู
จัดเลย
อ่ะอีมันก็มาจำมือแรกเอาหาชื่อเอาชื่อหาไปแล้ว
จ้า
15ไปแล้ว
ชื่อหาชื่อแล้วลืมกับชื่อหาแล้ว
จ้า
หืม
ชมกับแต่มาจำ
ซื้อ 50ลืมกลับ15
ก็กับชื่อหาตัวหาชื่อมา
ครับผม
จ้าปู อ่า
ฉันเขาบ่บอกมันถือรู้เรื่อง
แม่นจ้า501
ให้มือโคกมือราบมือโคกมือหมานะอีนางกองก่อน
จ้า
ผ้ามือถือให้มันถือแล้วเดี๋ยวผ้ากระรมปองอีกแล้ว เคยหามันได้แล้วหมุนเคยง่ายนะ ให้มันผ่านนะ
ครับ ครับผม
บ่ผ่านบ่ได้กินนะ บ่ได้กินแบบทุเรียนนี่บ่ผ่าน
จ้าปู
ครับผม
ได้กินแล้ว
จ้า
อ่ะเฮงๆแล้วก็รวยๆนะอีนางกองก่อน พานักเรียนไปให้มันรอดฟังแล้วมือ
จ้าได้
ครับผม
แรง
พากันไปสามัคคีข้างหน้าละปู
ของนกจำแนก
อันนี้อีนางนกแกแว่นแกห้องเสียงกองทางนั้นหู
สะสมบุญรวมปูไปเรื่อยๆกันปู
ว่าต้องใช้ข้อมูลว่า
สะสมบุญรวมปู
เราแล้วก็ว่าถือได้เลย
เดี๋ยวนี่นะอย่าบัดพอ
คักแน่เนาะอื่นเนาะ
ครับผม
ใช้สมบูรณ์ไปเรื่อยๆแล้วปูเด้อว่ากัน
ครับ
เออ
ใช้สมบูรณ์ว่าปูค่ะ
เอาพอดีเว้าดี
สะสมบุญน้ำปูอยู่
ว่าคือพอว่าค่ะ
รวม
อีนั่งนกแกงแบ้ง พอแบบรู้มั่งหรือพอจังคือมันได้คือบุญมีความทุกข์ว่าค่ะ
เออมีความ
ครับผม
เพียงละหาละชิเพียงละหลอดท้องหลอดถึงเวลากับเปิดบุญได้นะลูกเนาะ
สุขพ่อเอ้ย สาธุพ่อ
ไม่เป็นไรมือแรก กูพ่วงเสียกุญแจ เบอร์19ไปเปิดกู
เบอร์19ติปู
เอาเบอร์19ไปเปิดแล้วหมุน
เอาดีๆนะปู
หมุนให้มันอยู่แล้ว ปักแล้วโอ้ไหลบัวเลยมาขึ้นแน่นอนค่ะว่า คนถึงนี่แน่นอนเลยแล้ว
เปิดแม่นแต่นายบ่ปู
เปิดแม่นปักแล้วไหลบัว ลูกร้านได้แท้แน่นอนงวดนี่เอาข้อเป็นประกันก็คือ
พ่อไปแล้วปู่
ข้อยืม เอาอีกแล้ว ข้อยืมอีกแล้ว เอาข้อยืมเป็นประกันแล้วลูกเด้อไม่เป็นไร
ครับผม
ได้ถึงแล้วกูแก่ หมุนได้แล้วชื่อเก่าควักแล้วควักแล้วควักแล้วออกแล้วแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู
นี่ของใครลูก คารวะขวัญก็ดี
ค่ะ
ชื่อว่าขวัญก็ดีใช่ไหมลูกกองถูก
จ้ะ จ้ะ
เพราะแต่อย่างนี้คือกองฤดี
ของ
ขวัญฤดีว่ามันกองฤดี อ่ะขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมานนะลูกเด้อ
จ้ะ
ให้เจริญเจริญอายุวันนะถูกขาภาระ คือถึงไหนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาถามว่าอีร่างคนนี้ถึงมือโขกมือหลักมือเพราะเค้งไว้หายว่ามือแล้วลูกเด้อถามหาโชคหาราบจะได้เร็วๆนี้เนาะ คือได้โชคเร็วๆนี้ ได้นอนหยังหูจักว่า
จ้ะ
ได้ย้อนหยังเด้อปู่
ได้นอน19
โอ้ได้ย้อน19
ด้วยใส่ค่าดองแม่
นี่มันได้ค่าดวงเนี่ย
ว่ามาถือแบงครึ่งโอ้ยเสียใจพ่อเอาครึ่งแหละ
คือสิหารสามซะเนาะ
ว่ามาถือได้ค่าดอกเสียใจ ไม่ผ่าน
ถ้าสิ ปู่ถ้าสิเปลี่ยนงานนี่มันสิดีบ่จ้ะ
การเปลี่ยนงานบ่ดีแล้วเปล่าเปลี่ยน รอไปก่อนยังไม่ได้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ
จ้ะ
ว่าถึงเปลี่ยนงานบ่ได้ลูกแล้วเปล่าเปลี่ยน อดทนไปหน่อย เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
รอก่อนรอก่อนใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปไม่เป็นไร เอาเลขกุญแจ19ก๊อกแรกซะก่อนเนาะ
จ้ะ
19ก๊อกแรก
ก๊อกแรก
แล้วไปหวังค่าดอกนะ
ก็แปลกดี
ต้องผ่านพอเพื่อพ่อเฒ่าไง
ครับ
คักแน่เนาะ
เอาทำยังไง
ว่ามันธรรมดาเรื่องบางเสีย
ครับปู่
บางเสียเองว่ามันพ่อเฒ่าหน่อยได้ แล้วไปคิดไปทั่วที่นะ ไม่จะพอได้พอเฒ่าไง แล้วไปคิดแบ่งปันนะจะบอกให้ เนาะ
ครับ
อีนางนกแกงแวก็อย่าหวัง ว่าพอถึงไปแจ้งครัวให้
ว่าจะยืมอยู่ไหมพอ
บ่แจ้งหรอกมาเผาพ่อก็มึงนะ คือไปแจ้งให้ผู้อื่นคือใช่ไหม มาแจ้งให้พ่อเนี่ยกิน
จ้ะ
สาธุ
บ่ได้ดอกผัวแล้วไปหวังอีหยังมากมาย
แก้วจุแซ่บบ่พอ
เขาบ่รัก
เอารัก
พอมื้อนี้แก้วจุแซ่บบ่
เขาบ่รักไม่จะรักเขา แล้วเบาไปเรื่องไม่เบาเรื่องความรักบ่ได้เบาเรื่องอื่น
เอ้ยเรื่องไหม
ถ้าว่าเรื่องนั้นคือตอบไปเรื่อง คือวางบอกเกินเรื่องสำคัญเนาะ ถ้าเป็นบ่รู้เรื่องเลยนะ เข้าใจหลายเนาะว่าค่ะ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ถ้าเป็นบ่ได้ยินบ่ปู่
บ่ได้เงินจากเถื่อ เรื่องเลขกับบ่ได้เงินจากเถื่อ แต่ว่าออกมาถือหมด คือนั่งนกแก่แม่งวดได้อยู่นะ
ลูกว่าสิไปหาขันมาให้ปู่
ว่าคือว่าออกมาบ่ได้จักเถื่อ จะได้ไปบูชาเอาอยู่ในตลาด คือกันกับลวกคา เอาไว้ทั้งน้ำแข็งกับบ่ได้กิน
โอ้พ่ออยากบอก
ข้าบ่ลวกบ่ได้กินเลย
อื่นลวกแล้วพ่อเนาะมื้อ
คือกินมื้อนี้แต่ว่าถือว่าบ่
บอกว่าอยู่บอกว่าอยู่ปู่เอาไว้ทั้งน้ำแข็ง
บอกไว้แล้ว
บอกว่าดี
อย่างนี้ครับ
น้ำห้อนกับบ่ไปลวก
บอกไปอย่างนี้
มาเลยคือว่างมา ขาอ่อนๆมาพอมาค่ะ
เออ
จังมันถึงได้กินคักเรื่องถังน้ำแข็ง
<laughs>
มันกับบ่ร้อยไปใช้หมอเนาะ มาทางไปเถอะเหอะพักหนึ่งทางบ่ลวก
<laughs>
ว่าอยู่นี่แปดหมื่น
เอาออกมาแล้วเอาออกมา
แปดหมื่น
แต่พอจำได้นี่แปดหมื่นนะ
ตัวแล้วนี่ครับ
ไก่มันสิ
หันมาแล้วคือเราอะเนี่ย
ไก่มันสิสุกเองเหรอปู่
อันนี้มันขาคือได้ดิ
ยิ้มกับเปิดเห็นจังหวะนี่
ว่ากันมาแล้วคือเองเลย
ตอนนี้ก็จมออกมากับมาลวก
มาเก็บปวดมาเก็บปวดรวดร่างเนาะขาหนึ่งเนาะ
ลวกคากับเจ้า
พอต้มใช้ไก่กับแขกไม่พอว่ากันว่าต้มขาเรือไก่กับเป็นตู
ไก่ก็เป็นตัวมันบ่ปู่
แข็งเมื่อไรพอแม่ดูเห็นกระดาษ คือได้ช่างเพิ่มทั้งของตู้
ลูกก็ว่าจังซั่นล่ะ
เอามาไว้คือเอาของมาบ่คือ โอ้ย มาอุมาอัง
ขี้กระปัว
ใครได้จะนำบักพร้าวนี่แหละบ่ได้พาคือ โอ้เงินเนาะเนาะเรื่องเนาะเงินเนาะ
ครับ
ไปกินข้าวต้มเหรอมื้อนี้
หวานอยู่ไข่คือมันหวานเนาะ
หวานเป็นบ่ปู่
ไข่คือมันบ่หอด หาน้ำมือได้กินบักพร้าวหอดนะ ตากแดดแล้วจะเอามาให้กินนั่งหนักหน่อย บ่ได้ขอคอยเลยค่ะลืมพอลืม
คนตายเสือไข่ตู้เย็นว่าท่านปู่
ข้าเขาลืมมาทางที่ลวกมือได้เขาลืม ว่าท่านได้คือ พ่อมืออื่นจังถึงเนาะว่าท่าน ก็คือเป็นจังท่าน
มื้อมันก็เริ่มติปู่
ก็คือเป็นจังท่านละลืมเพราะว่ามืออื่นแล้ว
ครับผม
คือเป็นจังท่านละ เอาเท่านี้ละ
ปู่
แม่หยังอีก
FC ฝากมาถามว่ารถยิ้มงวดนี้ได้ขายบ่น้อซั่นว่า
เราจึงบ่ได้ขายบอกว่ามีคนซื้อห่างหลาย
บ่ได้ขายบ่ปู่
ขายบ่ออกขายบ่ออก
ครับผม
บ่เป็นค่า
ครับ
เราบักเสียเอง บ่ท่านให้ขายหรอก
บ่ทันให้ขาย
มันมาอยู่
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่า
เราเอื้องเขาพ่อ ไปแต่ขี้เดียด
เป็นแต่ขี้
พ่อบอกไปร่างจังได้ ก็บ่ร่างออก
ได้ทีเดียว
คันของแม่สมพรบ่ปู่
บอกร้ายแกเลยบอกไปร่างเด้อ
ทั้งหน้าหรือทั้งหลังปู่มันเป็นตาขี้เดียด
ไปร่างไปร่างพอว่า
ไปล่าง
เฮ็ดจังไรก็บ่ฟังเลยเดี๋ยวนี้ร่างเขาพ่อ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปล่างแม่นบ่ปู่
มู่ทางรู้ว่าจะคือร่างเฮ็ดหยังล่ะฝนตกก็ดอกก็เลยบ่เห็นเห็นบ่แต่นกก็ยังว่าตายใช่ลูกว่า ให้มันเน่าอยู่หั่นล่ะว่า บ่อยากร่างนะก็แล้วแต่ถึงเน่า เนาะ
ครับ
โรคอีนางสมพรสมน้ำหนา บ่อยากร่างหลาย
ครับผม
นกแล้วไปตายแค่เห็นบ่ ไปตายก็บ่ไปตายหม่องอื่นเลย ไปตายอยู่ข้างหน้านั่นแหละนกนั่น
ตายทั้งใส่ทั้งแม่นบ่ปู่
ตายแค่ข้างหน้าก็ยังว่า
ครับ
มันคือเดือดร้ายก็ยังว่าพ่อบอกไปร่างว่าร่างก็คือมันเหมือนไหน เรานกกล้าไปตายใครทำไหนทำมันบ่ตายใครเด้อ
ครับผม
แสดงว่ารถคันนี้นะ โอ้คือร้ายอีหลี บ่ยอมร่าง เฮ็ดจังไดก็บ่ยอมร่าง
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ยอมล้าง
นกจนไปบินจนใจขาดคือเบิ่งมันเหม็นขาดหลายว่ะ
ครับผม
ก็นกกาใจขาดขนาดรถอ๋อคือเบิ่ง
ครับ
อืม
มันคือทำไหน ปกติอัตตาหน้าไร บ่มีนกตัวใดไปตายขนาดรถนะ
แม่น
ครับผม
แม่บ่
จ้ะปู่
แม่นอยู่ปู่
คือเบิ่งคักๆแล้วยืมแล้ว
ครับ
คันอีนั่งทบพ่อมันปึกร้ายนั่นน่ะ แต่โทรบอกนะ พ่อบอกให้ไปร่างไปร่าง คือเชื่อพังบ่บอกได้เด้อ
ครับผม
ก็คือร่างแล้ว
เฮ็ดหยังอยู่อั่นแม่สมพรเฮ็ดหยังอยู่ล่ะปู่เดี๋ยวนี้
อีนั่งสมพ่อ
ครับผม
แรงพ่อว่าหนาพ่อว่าหลังว่าห่าง ตาชื่อตาท่านว่า จักเว้าอีนังพี่คุณพี่พี่ด้วย
ครับผม
งากหลายจักงากอีหยัง เป็นงากงากเนาะ
ครับ
เอามาเป็นไร แล้วแต่ถือร่างบ่ร่างก็แล้วแต่บ่ไม่โลพอเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
บ่
เราอีนั่งสมพ่อเนาะ
แม่นจ้ะบ่ล้าง
แล้วแต่อีนั่งถือตายใช่
จ้ะ
แต่นกก็ตายใช่คือเบิ่งมันเหม็นทำไม
บ่ล้างก็เป็นบุญ
บ่ร่างจะเคลียร์กันนะ เพื่อจังไรกับบ่ยอมร่างบ่ยอมร่างแล้วนกกับบินไทยโอ้อ้าว
หม้องใดมันเปื้อนกว่าหมู่ปู่
อืม
ทั้งหน้ากันยังวะ
ทั้งหน้า
ทางหน้า
เฮ็ดจังไรก็บ่ยอมล้างเนาะ
ครับผม
นกตายใส่ข้างหน้า
ตายแค่ทั้งหนาบ่ตายแค่ดาบดอกแค่ทั้งหนาต่ำตึงเลยต่ำตึงเลยนก
ตามตึงเลยจ้ะปู่แม่นจ้ะปู่
ต่ำตรงๆเลยนะปู่
นั่นล่ะฝากไปบอกอีนางสมพรนะข้ามฝึกหลายเนาะ
ครับผม
เอ้า ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อร่ำร่ำรวยถูกหวยทุกคนเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุสาธุ ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะแอดยิมก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวปู่ตาครับช่วงค่ำๆแลงๆครับปู่เพิ่นก็ให้เทิง รายเดือนเทิงรายวันมื้อนี้ครับผม ครับผมมาติดตามช็อตเด็ดๆครับช็อตเด็ดๆมื้อนี้ครับสำหรับ FC ท่านที่รอคอยอาหารเย็นมื้อนี้ครับ15ครับ15เด้อครับเด้อ15กับ50ครับ นี่ครับ15กับ50ครับเฝ้าไปหยิบไปหาไปจัดไว้ครับก็อย่าลืมด้วยนะครับเด้อ11 11ก็ซื้อไว้นำแน่ครับปู่ให้ตั้งแต่มื้อเช้านี้ครับตัวนี้คันได้ออกอยู่เลขเป่าตัวนี้ครับผมแต่ว่าก็เน้นๆก็คือ50กับ15ครับผมสำหรับวันที่16กรกฎาคมนะครับเนาะปู่ก็ให้แนวทาง ครับค่าดองคุณแม่ ของเกวันเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาสักการะกราบไหว้ปู่ว่าค่าดองหารเครื่องคนละ19บาทครับผม ครับ ให้มัดจำไว้11บาทนะครับเด้อให้มัดจำไว้11บาทค่าดอง19บาทครับหารครึ่งคนละปูกาคนละเครื่องกับปูครับกับพิจารณาครับทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัลครับกับ16เนาะครับเนาะ16ปูว่าเป็นมือเลขออก ครับผมครับ16นะครับเนาะครับสามอีกรับอีกอันนึงครับ ปูกาเว้าถึงเรื่องรถแม่สมพรแอดยิมก็ถามปูรถของคันนี้ของแอดยิมได้ขายบ่งวดนี้ปูว่าบ่ได้ขายดอกมันเก่ามันห่างแล้วครับ มีแต่รถอีนางสมพรปูว่ามีแต่รถอีนางสมพรครับทะเบียนคันของแม่นางสมพรก็5706นะครับเนาะ5706ปูว่ารถตายใส่นกตายใส่หน้ารถ นกตายใส่หน้ารถครับผมทะเบียนของคุณแม่สมพรนะครับเด้อนกตายใส่หน้ารถคุณแม่สมพรครับทะเบียน5706ปูว่า ครับผมบอกคุณแม่สมพรเอาไปล่างกับบ่ยอมล่างครับปูมิตรปูว่าคุณแม่สมพรบอกยากหลายบอกเอาไปข้างล่างเอาไปล่างกับบ่ล่างพิจารณาครับทุกคำบอกคำจาของ ปูมีรางวัลครับ570ก็อาจสิแม่นครับเพราะว่าแอดยิมก็คือตีวางสันนกตายใส่ข้างหน้าครับมันมาตรงกับบ้านเลขที่แม่คู่พอดี570เอาดีๆนะพี่น้องฟังคักๆทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับผมครับ ครับก็ขอ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดยิมครับผม ครับแอดยิมก็ว่าเป็นข้างบนแหละครับเพราะว่าบอกให้แม่สมพรเอาไปล้างบ่ยอมล้างว่าแม่สมพรโอ้ยบอกยากหลายรถเปื้อนปานใดบอกเอาไปล้างก็บ่ล้างครับรถไปตายใส่ข้างนกไปตายใส่ข้างหน้ารถปู่ว่า ครับไปตายใส่เนาะครับเนาะไปตายแอดยิมว่าคำว่าตายนี่ ครับ คืออยู่แล้วครับตัวเลขคืออยู่แล้วครับแต่ว่าเลขที่เป็นเลขบนนะครับปู่บอกให้เอาไปล้างครับบ่ไปล้างครับผมครับกับพิจารณา57แอดยิมก็มักอยู่นะครับเด้อ5775ครับผมเพราะว่ามีคุณยายคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นอยู่ทางกรุงเทพมหานครครับเพิ่นฝันว่าครับปู่ชีปะขาวนะครับใส่สุดสีขาวปู่ชีปะขาวบอกเพิ่นคันอยากได้เลขไปเอาอยู่ไม้เท้านะครับเนาะอยู่ไม้เท้ามันก็เป็นเลข157นะครับเนาะ157ครับผมครับผม ครับครับครับเป็นไม้เท้าของปู่ชีปะขาวครับผม ครับครับกาขอ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้แอดยิมครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าแอดยิมก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับก็ขอให้FC ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจแอดยิมครับวันที่16กรกฎาคมนี้ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาเด้อครับเด้อครับบ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าหน้าที่การเงิน ครับหรือว่าพ่อค้าแม่ขายนะครับเนาะพ่อค้าแม่ขายครับลงทุนไปก็ให้กลับคืนมาได้กำไรเป็น10เท่า100เท่าเด้อครับเด้อครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวครับปู่ตาครับสำหรับ FC ท่านที่เดินทางมาสักการะกราบไหว้จากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนครับก็เดินทางคอยไปคอยมาเด้อครับเด้อครับมาช้า ครับ ปลอดภัยเด้อครับเด้อขี่ช้าๆก็ได้ครับบ่ต้องฟ้าวต้องรีบครับผม ครับ ครับผมครับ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 สำหรับท่านที่เดินทางมาหรือว่าเดินทางกลับนะครับมาถึงปู่แล้วครับเดินทางกลับครับทางช่องทางหอครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องครับมีแต่โชคแต่หมานเวลาเดินทางกลับก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ฮอดบ้านฮอดซองนะครับเนาะครับสำหรับ FC ท่านที่มาครับตอนค่ำๆคือว่าหลังจากบ่าย 2แล้วครับบ่ได้ขึ้นหอหาปู่ทั้งหอก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อเพราะว่าครับแม่ครูเพิ่นก็หรือว่าปู่เพิ่นก็ตั้งกฎไว้ครับหลังจากบ่ายโมงครับก็จะบ่ต้อนรับแขกคันสิจุดธูปคารวะก็ได้อยู่ครับก็มีหลายท่านเนาะครับเนาะก็หลงมากับทางหอก็ ให้จุดธูปครับคารวะปู่ครับผมครับก็ทางหอก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็เป็นคนธรรมดาเนาะครับเนาะคันนั่งเบิดมือเพิ่นก็บ่ไหวแต่เฮานั่งเฮาฟังปู่เว้าบ่พอ30นาทีขนาดเฮาก็ยังปวดขาปวดหยังเนาะครับเนาะครับผมนี่ก็ให้เห็นใจกันครับผม ครับสำหรับมื้ออื่นเป็นมื้อวันพระครับผมทางหอกะปิดหอนะครับเนาะบ่ต้อนรับแขกหรือว่า FC เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้แม่ครูเพิ่นพักผ่อนแต่ว่าทางช่องครับก็ได้มาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมคือเก่าครับจะมีแต่ทำคลิปเนาะครับเนาะครับผม ครับครับโชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับแล้วก็วันที่16ครับมื้อหวยออกครับทางหอแล้วก็ครับทางหอก็จะบ่ให้รบกวนปู่เนาะครับเนาะให้เพราะว่าคนเบิดประเทศเบิดโลกครับก็รอมื้อเดียวครับก็ต่างคนต่างเห็นใจกันครับผู้เพิ่นบ่ได้มาจักเทื่อครับเพิ่นก็รอความหวังจากทางหอหรือว่าจากปู่ครับเฮาก็ต่างคนต่างเห็นใจกันคือว่าวันที่16จังซี่ก็บ่รับต้อนรับ FC หรือว่าต้อนรับแขกคือกันครับเพราะว่าปล่อยให้ปู่เพิ่นมีสมาธินะครับเนาะหลังจาก หลังจากทางช่องครับทำคลิปให้เบิ่งอันใดแล้วทำพิธีขอโชคขอลาภจากปู่แล้วทางช่องจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมและก็ตัวเลขเด็ดๆสรุปจะสรุปให้พ่อแม่พี่น้องให้ได้ตัวเลขตัวเดียวกันได้ก็อยากให้ได้คือกันนำกันทุกผู้ทุกคนครับผมเพราะว่าการเฮ็ดการสร้างคันบ่มี FC ทั่วประเทศทั่วโลกหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกครับ ทั่วโลกทั่วประเทศช่วยกันเฮ็ดกันสร้างอันใดก็บ่สำเร็จครับครับผมครับ ครับ ครับ คือปู่ว่านะครับ จับมือกันให้เป็นหนึ่งเดียวเฮ็ดหยังกะสำเร็จและก็สามัคคีกันเฮ็ดหยังกะจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนาะครับเนาะคันลูกหลานปู่ครับหลายๆคนที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันนี่ครับกันสามัคคีกันปู่ว่าอันใดก็สิ ทะลุปุป่วงไปได้ดีเห็นบ่ครับที่ทุกๆงวดที่ผ่านมาครับตัวเลขของปู่เฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นสายบุญของปู่ครับก็พ่อได้อยู่ได้กินก็ น้ำปู่เฮาเนาะครับเนาะนี่แหละครับขอบว่าเฮาร่วมใจกันครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไปเนาะครับเนาะครับ FC ท่านที่มาบ่ได้ครับอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศครับเพิ่นค่าการค่างานเนาะครับเนาะมาบ่ได้ครับฝากทางช่องมาหรือฝากทางสายตรงจากแม่ครู่เนาะครับเนาะทางช่องหรือว่าทางแม่ครู่จะเป็นสะพานบุญให้ครับพร้อมที่จะทำเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนได้ร่วมบุญนำกันไปนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาครับอย่าลืมเด้อครับมื้อแลง5015ครับเป็นตัวเลขเด็ดๆครับที่ปู่ให้แนวทางมื้อแลงนี้ครับสำหรับท่านใดจะไปเที่ยวต่างประเทศบ่ว่าเป็นดาวโจนส์หรือว่าเป็นฮานอยหรือว่า หวยประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะครับผมก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นแค่แนวทางครับผม ครับปู่ว่าเฮ็ดหยังก็ให้มีสติคันมีสติแล้วจะมีสตังค์บ่แม่นว่าครับคือทานนี่ครับปู่ว่ามีอยู่100สิทานเบิดเป็นบาปเดะครับต้องแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะแอดยิมก็เว้าโดนมาพอสมควรแล้วก็ขอให้ FC ทุกทุกท่านครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาครับสำหรับการถ่ายทอดสดคลิปนี้แอดยิมก็กราบขอสวัสดีครับ